ี่เดี๋ยวมันพุ่งเข้าตาไหมไม่เอาเอาเอาเปลี่ยนไหมไม่เปลี่สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านแพรบ้านยี่สานซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นลูกชายของเชฟตุ๊กตาซึ่งเขาเคยลงประกวดที่มาสเตอร์เชฟที่เวิร์กพอยะนะมาสเตอร์เชฟได้ที่สองแล้วเร็วที่ผ่านมาเนี่ยได้มาร่วม แข่งทำอาหารกับทุกเชฟทุกตาทุนกระหม่อมทุนกระหม่อมพระองค์ทรงเมตตาทรงเอาลูกชายของเชฟทุกตาเนี่ยที่ว่าได้เป็นมาสเตเชฟเนี่ยเดีย๋ยวมาเป็นเจ้าของร้านตรงนี้บรรยากาศดีมากนี่เป็นแพรเลยนะเวลาเรือผ่านมามันจะขยับพโยกเยกมันรู้สึกตื่นเต้นเล้าใจแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวัดไร่ขงิงคุณผู้ชมเพราะคุณแม่เคยมาเที่ยววัดไร่ขงิงแล้วก็มาขึ้นเรือตรงนี้ข้ามฟากไปเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวมาดูอันนี้ เชฟตุกตาแล้วก็วันนั้นจะเล่าว่าลูกชายของเชฟตุกตาเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยแพรยี่สานเนี่ยแพ่บ้านยี่สานเนี่ยเป็นอยู่ทีมของทุนกระหม่อมแต่ว่าทุนกระหม่อมทาน้ําพริกสับปะรดสับปะรดก็คือรสต่างๆแหล,ละแล้วก็ทําทางเชฟตุกตาก็ทําองน้ําพริกกะปิปลาทูแต่ว่าเสมอกันนะเมื่อกี้เมื่อกี้ถามลูกชายเชฟตุกตาก็บอกบอกตื่นเต้นมากเก่งไปหมดเลยบอกเก่งไปหมดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเรามากินผัดหมี่โบราณถ้าคุณผู้ชมดูคุณแม่คงจำยากตอนที่คุณแม่ไปถ่ายที่บ้านยี่สาน่ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาจะมีเรือนไทยสวยๆไงแล้วก็แบบแม่เราก็ตื่นเต้นใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูอ่ะแล้วก็มีสารตายายอ่ะสารตายายสารปู่ย่าแล้วก็บ้านเลขที่นั้นอ่ะออกเลขท้ายสองตัวเลยถูกกันอ่ะ ที่ตลาดถูกหมดแล้วก็พนักงานแล้วก็เจ้าของร้านที่ว่าบ้านบ้านบ้านยี่สาน่ะถูกลอตเตอรี่กันหมดเลยอืมรถเทปุกาเขาโทรไปหาแม่เลยวะแม่ซื้อลอตเตอรี่ยังบอกหอยยางเขาบอกเนี้ยเขาถูกกันหมดเลยแม่เอาอสองตัวอืมอืมอร่อยมาก อันนี้ของข้อร่อยมากเคยกินที่บ้านยี่สาสนะเนี่ยแกงคั่วหัวตาลดาวตาหลหรือหัวตาลก็ไม่รู้เนี่ยกินแกขนมจีนคุณผู้ชมจะอร่อยมากเลยเนี่ยกินกับขนมจีนบรรยากาศดีมากเขาบอกตอนเย็นๆนี่คนเต็มไปหมดเลยเพราะบรรยากาศมันดีมันเย็น แล้วก็บรรยากาศสวยด้วยตรงนั้นมีพญานาคตัวเลยเดี๋ยวคุณแม่จะไปขอหวยเดี๋ยวกินเสร็จจะพาคุณผู้ชมไปสักการะแล้วไปขอหวยอืมอืมอร่อยมากเนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชมกุ้งเขาตัวใหญ่หญ่สุดยอดลูกชายเทฟตุกตานีหล่อมากเป็นพระเอกละครได้เลยเหล่อมาก อายุยังน้อยเลยเนี่ยหน้าตาดีเลยมีหน้าเทพตุกตาลักหวงีนก็หัวแก้วหัวแก้วหัวแหวนอายุยังน้อยเลยเก่งเนีย่ยมาเปิดร้านเองนะแต่งร้านซะสวยเลยอ่ะน่ารักอืมอร่อยมากๆคุณผู้ชม อร่อยมากๆอันนี้เป็นนี่ยำใบชะครามคุณผู้ชมยำใบชะครามนี่นี่นี่ใบชะครามจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจัดเรียงเก่งมากลูกชายเชียบตุกตาอืมอร่อยมาก สำกรับได้รางวัลไม่ได้เชฟมอันดับสองนะลูกชายเชฟเนี่ยอายุยี่สิบเองแม่งหน,น้าตายัางเด็กๆดูเลยอืมสวมือสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยเชฟตุกตาเขารักลูกชายคนนี้มากหัวแก้วหัวแหวนเลยนะอืม ได้รับความเมตตาจากทุนกระหม่อมอายุยี่สิบไปยังเนอะยี่สิบไปยังราวอายุเท่าไหร่ปิดแปดเองโอ้โหโคตรเก่งเลยคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูหน้านิดนึงได้ไหมว่าหล่อขนาดไหนยืนตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยเป็นความภูมิใจของเชฟทุกตาและทุนกระหม่อมก็ะทรงเมตตาเพราะเด็กมันน่ารักเนี่ยมองกล้องลูกวัว สิบแปดเองเนี่ยแนะนําตัวหน่อยนี่หล่อมากมีคนมาทาาทามไปเล่นละครนี่ยัง <c oughs> ไปเล่นละครเป็นพระเอกท่องสามท่องเจ็ดได้เลยนะหล่อมาก <c oughs> แล้วนี่นี่เป็นความคิดการสร้างสารรค์ล้างของหนูเลยก็ <c oughs> จริงๆแม่เขาก็สร้างกับพ่อแลวนี่เขาก็ให้ผมมาดูสาขาสองแทนเพราะว่าาไม่ได้ไปมหลาลัยด้วยโอ้ดู <c oughs> ตรงเนี้ยดีมากมันตื่นเต้นเวลานั่งกินแล้วเรือผ่านเนี่ย <c oughs> มันแบบเหมือนกับนั่งอยู่บนแพเลยอ่ะสุดยอดบรรยากาศสวยเก่งมากต่อไปเนี่ยเนี่ย บอไปเือเจะต้องมีร้านอาหารนะไปทั่วกรุงเทพทั่วทุกจังหวัดเลยแล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์เข้าใจไหมเธอรอร่อยมาก อร่อยคุณผู้ชมน้องเขาเก่งน้องเขาทำเองเลยนะอายุเจ็แปดเองอะแล้วที่เทปตุกตาโด่งดังในโลกออนไลน์เนี่ยก็ลูกชายคนนี้แหละลูกชายคนเนี้ยของเทปตุกตาเป็นคนคิดให้แม่เขาทำคลิบทำอะไรลงยูทูบไงจนแม่เขาโด่งดังอืมอร่อยมาก เนี่ยมาต้องสั่งเลยนะเนี่ยต้องสั่งเลยแล้วกุ้งที่นี่แบบเด้งเดงกุ้งเขาตัวใหญ่อะ่ะแล้วเด้งเด้งอร่อยมากอะ่ะสุดยอดเลยผัดหมี่ก็อร่อยหากินยางนะผัดหมี่โบราณแบบเนี้ยคุณผู้ชมอร่อยมากขนาดนี่แม่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะอร่อยมากแกงกัูวไม่กินขนมจีนนะลูกอร่อยกินแต่ลูกอร่อยมาก เจ็บท,ทุกตารวยมากนะวันนั้นแม่ไปบ้านเขาอะ่ะคิดว่าถูกลอตเตอรี่อะเล็กที่บ้านเขาเลยอืมสุดยอดไม่กินเนี่ยนมจีนเนี่ยอร่อยโลกินเนี่ยอร่อยมาก ทุนจหม่มทุนะหม่มไปกินที่บ้านยี่สานบ้านยี่สานจะอยู่พุทธมนฑลใช่ไหมตะกองที่เคยพามแม่ไปเป็นพุทธมนฑลแต่อันนี้อยู่ตรงข้ามวัดไร่ขิงเลยชื่อแพร่บ้านยี่สานเนี่ยบรรยากาศดีแบบนี้เป็นท่าเรือที่จะคนมาขึ้นเรือเนี่ยข้ามไปที่วัดไร่ขิงเพราะแม่เคยมาขึ้นตรงนี้คุณผู้ชม อร่อยมากเอากินเน่นนมจีนนะยมนไม่กินอะลูกอร่อยมากคุณผู้ชมตักไอ้เน,น้นลาดลงไปอย่างนี้เนี่ยหัวตาลนะ่ะลูกอร่อยเนี่ยใบชะครามก็อร่อยเหมือนเดนึบเน็บนบนบคุณผู้ชมเนี่ยใบชะครามเนี่ยอร่อยมากแล้วที่นี่กุ้งเขาก็เป็นกุ้งแบบไซส์ใหญ่เลยแล้วเด้ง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 สดแล้วเด้งอร่อยมากแผ่บ้านยี่สามมาเลยก็เพิ่งเปิด วันนั้นทุนจำบ่มาถ่ายตำที่นี่เลยทุนจำบ่เอาลูกชายของเทพตุกตาเนี่ยน้องเมื่อกี้อยู่ทีมของทุนจหบ่แล้วก็เทพตุกตาเขาทำน้ำพริกกะปิปลาทูแต่ทุนจหบ่กับลูกชายเทพตุกตาเนี่ยทำน้ำพริกสับปะรดแต่ว่าตัดสินให้เสมอกัน กลิงิงเดมอนเบอร์รี่ชามานาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันท่าไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้หกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองรแกวสิบ่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สองร้อยสี่แก้วสามิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อสแก้สนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งหกสามศูนย์สี่ห e.n.a. g.a.n.g. ลายชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้ สลิมลิงไขทีนะคะชาไทยไม่มีน้ําตาลไม่มีไขมันทาไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้บารุงสายตาบารุงสมองบํารุงหัวใจบํารุงผิวห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห e, ่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีชงได้อแก้วสนนใจโทรมาเลยะ 0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @lina.gangline มี @l e e n a.g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้นะคะ สลีมดิงไฟเอบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ลาบเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทาร์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรแพทหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงนะคะพุงยุบค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสิบค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วเท่ากับร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบแก้วนะคะอันนี้สลีมดิงเฟปูชิโน่ซื้อสองแถมสิ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทาไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผ่าถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสิบกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงอันนี้สลิมดิงช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทาไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงซื้อสองแถมสิบกล่องเท่ากับร้อยยี่สิบองร้อยี่สิบแก้วค่ะ อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทาไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชือ้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสินะคะกล่องหนึ่งมี12บซองจงได้10แก้วค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะคุณผู้ชมซื้อสองแถมสิซื้อสองแถมสิค่ะซื้อสองแถมสินะคะโทรมาได้เลยค่ะ 0816304622ค่ะไลน์มาเลยนะคะแอตลีนาดอ g แกงไลน์มีแอาดออไลน์ชื่อข่าวโหดซื้อสองกล่องแถม10กล่องซื้อสองกล่องแถม10กล่องซื้อสองกล่องแถม10กล่องค่ะสวยมากอยู่ที่คิสตันพาร์เขาเปิดทุกวันนะเขาเพิ่งเปิดได้เดือนกว่าเนี่ยร้านเยี่ยมใต้ของนทัทวุฒิใส่เกือ้อ <laughs> นี่ร้านเขาเคยไปกินที่ ที่เดิมที่เขาเปิดครั้งแรกอ่ะอร่อยมากก็เลยวันนี้วันนี้ดูดูแล้วตามมากินเพราะวันนั้นเห็นทักษิณเนี่ยเขามากินนะทักษิณเนี่ยแล้วทักษิณเนี่ยมาเยี่ยมนะัทวุฒิเลยแล้วก็เห็นเห็นน่ะอุ้งอิงเมื่อวันที่ว่าวันอ่ะวันคล้ายมันน่ะที่อุ้งอิงไปไปเดินตรงสยามสแควร์แล้วอุ้งอิงก็ไปเจอนะัทวุฒิ องอิงเขารักนัทวุฒิมากเลยเขาวิ่งเข้าไปกอดเลยเขากรี๊ดเลยคือแบบน่ารักมากอ่ะกรี๊ดแล้วก็วิ่งเข้าไปกอดนัทวุฒิใส่เกลือองอิงพอช่วงที่หาเสียงเรือกตั้งอ่ะนัทวุฒิอาจจะไปลงพื้นที่จับเศษถากบองอิงอหาเสียงตลอดทั้งเดือนอ่ะ อือร่อยมากมาแล้วต้องสั่งเลยคุณผู้ชมจา้าอร่อยมากอืมชุดใหญ่เพราะขนมจีนชิ้นนี้น้ำยาปูสุดยอดอยปเป็นชุดใหญ่คุณผู้ชมที่แม่สั่งมาเนี่ยเหนือดูเดีวเนี่ยกินชุดใหญ่เลยอร่อยของข้าอร่อย แล้วน้ำพริกอันนี้ถามสีนะน้ำพริกกะปิถถมสีอืมตุง้งอืมอร่อยมากหอมกะทิแล้วกุ้งเขาเด้งๆเลยสดุดสุดยอดอืมอร่อยมากอร่อยมากคุณผู้ชมสุดยอดเลยอืมอมีชุดผักชุดผักมาแล้วคุณผู้ชมนีก่ะ ถ้าคนชอบกินผักนะมาเลยเนี่ยเนี่ยให้ผักเยอะแล้วผักก็สะอาดเนี่ยมีพริกทอดด้วยนะมีพริกทอดแต่ว่าอันนี้อร่อยมากคือเมนูถ้าไม่เยอะอาจจะว่าแม่กินมาอันนี้ร้านที่สามแล้วไงถ่ายมาเนี่ยเป็นร้านที่สามแล้วจะให้ดูหมูหมูสามชั้นทอดอืมสุดยอดเนี่ยให้ผักเยอะมากหอมอ้อ ชอบตัวนี้ใบเนื้อเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยมาก,กอือันนมจีน้น้ำยาปูค่ะอร่อยมาก,กร้านเยี่ยมใต้ของนทวุฒิเนี่ยนายกเศรษฐาก็าชอบมากินมากินบ่อยเลยนายกเศรษฐา ทักษิณจะมากินเนี่ยล้าสุดเองเนี่ยพันนัทวุฒิก็มาเปิดที่นี่พ่กเปิดได้เดือนกว่ากลางคืนกลางคืนคนแก่นอนไม่หลับก็จะเล่นติ๊กตอกนะอ mm ืม hmm. ก็เห็นคลิปของนัทวุฒิเนี่ยนัทวุฒิชอบอกาวันนี้มาเขาบอกว่าปลา,าเมาไฟที่เป็นปลาหมด หมดหลายอย่างเลยโอ้ยใครชอบกินผักมาเลยนะให้ผักเยอะมากเลยอืมกินผักจนอิ่มเลยอะ่ะแล้วตักเขาสะอาดอืมเนี่ย,ยมีผักดองนี่ด้วยนะผักเขาสะอาดมาก มี่ร้านก็สะอาดมากร้านใหญ่โตมากขายดีมากคนนั่งกินเต็มเลยอืมอืมนี่ผักดองอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ยผักดองเนี่ยจะเป็นเป็น,ปนอ่ะมีถงงุลงอกมี มีแตงกวาอืมอืมอืมอร่อยมากถ้าทำอ่อยเขาจงขายดีไง ร้านเก่า,าเขาอะคนเข้ากิวเต็มเลยนิสตันไทายทาพกชไทยาพึกนัสวุฒิกระโบนเขาบอกมีแต่ไปราชจะกพิถ้าไม่มีสาขายอยู่ราชวจพกพก็หยุดไทยรยาพึกนันทบ,บุรีคุณผู้ชมคิดตั้งห้างคิดตั้ง นมถั่วเลยตนนัาย,ยาพริกม,มาได้เลยเขาเปิดทุกวันเปิดถึงสิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอันนี้น้ำพริกกะปิเขาจะแถมนะคุณผู้ชมเนี่ยเวจะกินดูว่าน้ำพริกกะปิอร่อยหรือเปล่าอืม เยเราก็จะมีเนี่ยมีมะเขือม่วงมีขมิ้นเดี๋ยวลองกินขมิ้นเนี่ยน้ำพริกกะปิแถมอืมอร่อยมากน้ำพริกกระปิอืมสุดยอดสุดยอดมาเลยเยี่ยมใตย้ยคริสตน อย่พิกนนทบ,บรุรีอยู่ในห้างเลยชั้นหนึ่งเดินกข้มาเนี่ยเจอมีที่จอดรถห้างสงบเรียบร้อยแล้วก็ร้านเขาสะอาดมาันใหญ่โตมากใหญ่โตมากเที่ยวเข้ากับร้านอาหารดดนเนมชื่อจังอืม มาเลยใครชอบกินผักมาเลยนะสุดยอดอร่อยมาอร่อยแบบโรงแรมห้าดาวเลยนะอาหารเขาสะอาดแนะอร่อย,ออยสลิมมิ่งเดมอน,มเ,มอนเบอร์รี่ชามานาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทาไม่มีคอเลสเตอรอลสุดแพ้ถัวเชือ้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะหกห่อ ตามไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบสอแก้วสิหอนะคะห้าพันไม่ขายขายแค่พันหส่งฟรีชุงได้ร้อยสองร้แกวสิหอเจันไม่ขายขายแค่สองพส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สแก้วสามสหอนะคะหมื่น้าไม่ขายขายเพียงแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อกวนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะมาแล้วค่ะอันนี้ค่ะไก่ย่างกะทิไก่ย่างกะทิไก่เยี่ยมใต้ อร่อยทุกเมนูดี่เดี็วคุณผู้ชมหากินยากนี่หอมมากสุดยอดเลยอ่ะอจะจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกายนางนหอมกระเพรามากแล้วเนื้อไก่นุ่มนัทวุฒิเขาถึงขายดีไงถ้ามาเปิดที่นี่ห้าเดือนกว่าคนกินเต็มเลย หายดีมากอร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมกุ้ยมันนุม่มม,มาเลยเยี่ยมใต้ห้างริสตันทันหนึ่งอร่อยมากลูก อ,อร่อยนะยระวังแก้วอาจารย์เขาก็อร่อยอาจารย์เขาว่าคุณผู้ชมรสแบบอร่อยมากอาจารย์แบบมีรสเปรี้ยวรสหวานกลมกล่อมอ่ะบางที่แบบดิแนระจึเจๆแต่ที่นี่เขาแบบเข้มข้นสุดยอด สลิมนิ่งไทยตีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันททยไม่มีคอเลสเตอรอลสุดรผัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ6ห่อ3,000ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้62 60แก้ว10ห่อ5,000ไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อ7,000ไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้100 42 100 40แก้ว30ห่อ10,500ไม่ขายขายแค่ 4 0่พันทรงฟรีสรงได้300 3 0อ0แก้วถ้าสนใจนะคะโทรมาเลยนะคะ0 8 1 6 3 0 4 6 2 2หรือไลน์มาเลยนะคะแอดลีน่าแกล e งไลน์มีแอดเลียเไลน์ชื่อข่าวโหดะคะ่ะอันนี้นะคะสลิมดิงช็อกโกแลตม็อคคา กล่องหนึงมีสิบซงได้สิแก้วนะคะไม่มีน้ําตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลสูดพาดหัวเชื่อนะคะซื้อสแถมสิซื้อ2องแถมสิบเท่ากับร้อยีร้อยยีแก้วสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งหกาศูนย์สี่หกสอหรือไลน์มาเลยนะคะแอดลีน่าดอตแกงไลมีแอดเดลีเอเอ็ไลน์ line, ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้สลิมดิงไฟเบอร์เบอร,ร์ร,รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอร์ี่ลาบเบรี่รรรบบรนะคะ กล่องหนึ่งมีสิบสองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ําตาไม่มีไขมันทา่าไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสิบเท่ากับร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบแก้วจับโปรโม,มชั่นค่ะอันนี้นะคะสลิมยิงเดเม,มอเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาไม่มีไขมันทา่าไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชือ้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะกล่องหนึ่งมีสิบองชงได้สิบแก้วนะคะ ซื้อสองแถมสิบซื้อสองแถมสิบซื้อสองกล่องแถมสิบกล่องนะคะแล้วก็ได้ร้อยยี่สิบสองร้อยี่สิบแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์แปดหน IN, ึ่งหกสามศูนย์สี่หกสองสองแล้วไลน์มาเลยค่ะ adrena. แก๊งไลนมี adleena.geng ไลน์ชื่อข้าวโหดค่ะอันนี้สลิมดิงเฟปปูชิโน่กาแฟผสมส้มอยู่สุกนะคะไม่มีน้ําตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลสุกรผัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ รับประทานแล้วจะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะกล่องหนึงมี12ชงได้10แก้ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10สนใจโทรมาเลยนะคะ0816304622ค่ะเดี๋ยวไลน์มาเลยนะคะอัลเล a าแก๊งไลน์มี l e l e, e n a g a n g ไลน์ชื่อ่าวโหวดค่ะ